ทำอย่างไรจึงสามารถรักษาความกระตือรือร้นในพระเจ้าได้ตลอดเวลาเป็นคำถามที่ดีมากนะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่ดีมากที่ตั้งใจปรารถนาเช่นนั้นที่จะให้ความกระตือรือร้นในการที่อยากจะใกล้ชิดพระเจ้าอยากจะถวายเกียรติแด่พระเจ้าและอยากจะปฏิบัติรับใช้พระเจ้าให้อยู่ในชีวิตของเราอยู่เสมอสิ่งนี้เนี่ยถ้าเรามองย้อนกลับไปดูว่ามันเกิดขึ้นมาได้อย่างไรแล้วก็ไอการที่รู้ต้นกำเนิดของมันนั่นแหละจะเป็นวิธีที่จะรักษาให้มันคงอยู่ต่อไปเหมือนกับการจุดเตาแก๊สใช่ไหมถ้ามีแก๊สเปิดขึ้นใช่ไหมเอ๊ะแก๊สนี่มันติดได้ยังไงวะอ๋อมันเกิดจากการที่ว่าเราไปเปิดวาล์วที่ถังแล้วก็จุดมันก็ไฟก็ขึ้นมาติดได้ดังนั้นถ้าหรี่วาล์วมันก็จะดับดังนั้นก็วิธีให้มันไม่ดับก็คือต้องเปิดวาล์วเอาไว้ถ้าเรามองย้อนกลับไปเอ๊ะความกระตือรือร้นในฝ่ายวิญญาณแบบแท้จริงเนี่ยที่มันออกมาจากข้างในจริงอยากจะอธิษฐานอยากจะรักพระเจ้าอยากจะรับใช้พระเจ้ามันเกิดจากไหนนะอ๋อมันไม่ได้เกิดจากเสียงเพลงเนาะมันไม่ได้เกิดจากอะไรต่างๆจริงๆไม่ได้เกิดจากการไปค่ายด้วยซ้ำไปแต่เกิดจากการที่ว่ามีช่วงเวลาสั้นๆช่วงหนึ่งของตอนนั้นนะไม่ว่าอยู่ในค่ายหรืออยู่ในอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราเนี่ยจริงใจกับพระเจ้าปรารถนาที่จะใกล้ชิดกับพระองค์ถวายตัวของเราแด่พระองค์ยอมจำนนกับพระองค์แสวงหาพระองค์ด้วยจริงใจแล้วก็ทุกคนที่หาพระองค์ด้วยจริงใจพระองค์ไม่เคยปฏิเสธเลยพระองค์ก็เสด็จมาพระองค์เป็นกษัตริย์ของเขาเมื่อประชากรของพระองค์แสวงหาพระองค์ด้วยจริงใจพระองค์เสด็จมาหาเขาแน่นอนแล้วก็ด้วยความสัมพันธ์กับพระเจ้านั่นแหละมันจุดไฟแห่งความกระตือรือร้นในพระเจ้าให้เกิดขึ้นทีนี้ทำอย่างไรให้ไฟแห่งความกระตือรือร้นนี้ยังคงดำเนินต่อไปก็ทำนองเดียวกันก็โดยการสัมพันธ์กับพระเจ้าวิธีง่ายๆที่สามารถทำได้เสมอตลอดเวลาก็คือว่าการถวายตัวของเราแด่พระเจ้าอยู่เสมอในค่ายเราถวายตัวแด่พระเจ้าผมมอบทุกสิ่งแด่พระองค์ใช่ไหมแล้วจริงๆผมก็รับไปแล้วนะแต่บางทีเราลืมไงเราลืมแล้วเราก็เอากลับมาใช้เองมาดูแลตัวเองดังนั้นบ่อยๆในชีวิตเนี่ยให้เราถวายตัวแด่พระเจ้าบ่อยๆว่าข้าแต่พระเจ้าครอบครัวข้าพระองค์ข้าพระองค์ยกให้เป็นสิทธิ์ของพระองค์ข้าแต่พระเจ้างานข้าพระองค์ยกเป็นสิทธิ์ของพระองค์อนาคตยกเป็นสิทธิ์ของพระองค์อะไรก็แล้วแต่เนี่ยยิ่งถวายมอบแด่พระเจ้ายอมจำนนแด่พระเจ้าแล้วโดยการถ่อมตัวลงยอมจำนนกับพระเจ้าแบบนี้เป็นท่าทีที่ถูกต้องในการเข้าหาพระเจ้าแล้วในการเข้าหาพระเจ้าแบบนี้เราจะมีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกับพระเจ้าเพราะว่าเราเข้าด้วยจริงใจยอมจำนนอยู่ใต้อำนาจของพระเจ้าสุดแล้วแต่พระเจ้าใช่ไหมพอใกล้ชิดพระเจ้าไฟแห่งความกระตือรือร้นที่แท้จริงก็เกิดขึ้นดังนั้นเสนอในภาคปฏิบัติง่ายๆก็คือว่าให้เราใกล้ชิดติดสนิทกับพระเจ้าอยู่เสมอคุยกับพระเจ้าบ่อยๆคิดถึงพระเจ้าอยู่เสมอและสำคัญคือว่าถวายตัวอย่างจริงใจแด่พระเจ้าบ่อยๆเท่าที่จะนึกได้นึกแล้วก็รีบถวายตัวถวายตัวแด่พระเจ้าอันนี้แหละจะจุดไฟแห่งความกระตือรือร้นให้เราเกิดขึ้นอยู่ในเราเสมอตลอดเวลาแต่ประเด็นสำคัญนะครับไม่สามารถถวายแบบเป็นสูตรได้นะแบบท่องสวดมนต์อะไรเงี้ยไม่ใช่แต่ว่าเป็นจริงใจแด่พระเจ้าข้าแต่พระเจ้าเอาละวินาทีนี้ครับองค์มอบทุกอย่างแด่พระองค์แล้วเมื่อนั้นใจเราเปิดออกต่อพระเจ้าเราจะสัมผัสการทรงสถิตของพระเจ้าแน่นอนครับดังนั้นเคล็ดลับคือถวายตัวแด่พระเจ้าบ่อยๆ